มังคุดนี่แหละคือรสนี้ เพียงแต่อันเนี้ยเราผสมชาเข้าไปเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้นหรือ อรรถรส ผมไม่แน่ใจว่าคุณโอตั้งใจให้มันออกมาแบบนี้ทำไมถึงเมื่อกี้ที่พูดอะทำไมถึงใส่ชาลงไป
ให้มันดื่มง่าย
ให้มันดื่มง่ายขึ้น
แล้วก็เราต้องการ สารสกัดมันมีคุณสมบัติในทิศทางเดียวกันกับ
ไม่มีใครอ่ะ
ตาย
เพราะว่า ต่อให้เป็นฝรั่งก็เถอะ
อืม
เอางี้กรณีฝรั่งมาไทย แล้วหยิบสินค้าไทยกิน ทำไมเขาต้องอ่าน กรณีเราไปญี่ปุ่นไป
เราก็อ่าน
จีนเราก็ต้องหาอันไหนมีฉลากไทยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เราก็จะหาเฮ้ยมันคืออะไรวะเราก็จะอ่าน ถ้าสมมุติว่าทั้งหมดมันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะแต่ตรงเนี้ยเป็นภาษาไทยเราก็จะอ่านมันคืออะไรวะแล้วมันมีตรง ที่มันของจีนหรือของไทย อารมณ์เดียวกันไหมลองพูด เพียงแต่ว่ามังคุดอ่ะ รสชาติมันจะคล้ายกับมะขาม
ใช่
ก็ใช้คำถามเดียวกันก็ได้ว่าเคยกินมังคุดกวนป่ะ
ใช่มังคุดกวนที่ไม่ใส่น้ำตาลอ่ะมันคือมะขามเปียก
รสชาติมัน แล้ว ต่อไปก็ อาจจะต้องแถม กิมมิกอ่ะ
มังคุดกวน
เราไปออกบูธอ่ะเอามังคุดกวนไปด้วย
อ่า ตอนนี้มี
นั่นแหละครับ เพื่อที่ให้เขาอะไรเขาบอกเฮ้ยเขาลังเลลังเลเป็นของแถมเป็นกิมมิกไปเลยว่าเนี่ยชิมอันนี้ก่อนครับแล้วก็ชิมอันนี้ครับ หรือเขาชิมอันนี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเขาเรียกอะไรเขาอาจจะไม่คนส่วนใหญ่มักจะไม่พูด หรือพูดก็ไม่ตรง เป็นลูกค้า ยกเว้นเรามานั่งคุยกันแบบนี้ที่แบบเป็นเรื่องเพราะๆแล้วก็ บางทีคุยแบบนี้ก็ไม่พูดตรงนะ
ตรงจุด
ก็แบบนี้ให้เทียบกันเลยเวลาใครตั้งข้อสงสัยก็เทียบกันระหว่าง มังคุดกวนกับน้ำมังคุดเนี่ย มันก็คือเป็นการ confirm ว่ามันก็ดีถ้ามีมังคุดสดอยู่ด้วย กินไปเลยแล้วก็สื่อสารแบบเนี้ย กินมังคุดสดกินมังคุดกวนกินมานี่ อันนี้พูดถึง เชิงการรับรู้ความเป็นที่มา